รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ซุปตามาแล้ว สวัสดีฮะคุณผู้ชมฮะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการซุปตามาแล้ว เห็นอยู่บนชิงช้าสวรรค์แบบนี้ไม่ได้อยู่ที่ลอนดอนไอนะฮะแต่มางานวัดฮะคุณ นี่อยู่ที่นี่ฮะกองละครตะวันยอแสง พูดแล้วเศร้ามากเลยฮะเพราะว่าวันนี้ น้องจันทรามาตามหาพี่ตะวันไม่รู้ว่าพี่ตะวันไปตกระกำลำบากอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าโดนใครทำร้ายหรือเปล่าแล้วดูสิ อยู่บนชิงช้าชั้นสูงขนาดนี้ จะลงไปตามหาพี่ตะวันยังไงจะลงไปยังไงอะ ชีวิตของจันทราช่างยากเหลือเกินทำยังไงดีพี่ตะวัน พี่ตะวัน
น้องครับ ไปเล่นตรงนู้นครับ
ทำไมอะฮะ
อ่าถ่ายละครอยู่ครับ
อ๋อฮะ ตรงนู้นเขาก็ให้ไล่ให้มาเล่นตรงนี้ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
ช่วงไหนเล่าสิ
นี่ฮะ วันนี้เขาถ่ายกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เขาแต่งหน้ากันแล้วก็ให้นักแสดงพักกันด้วยมาฮะมาดูกันเร็ว ตายแล้วเจอพี่แล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตะวัน
ค่ะ ตะวัน อันนี้อะไรคะ
จันทรา
จันทรา โอ้โห
ใช่
ชื่อหวานไปอีก
พี่ตะวัน
เอ้ยน้องจันทรา
จำน้องจันทราได้ไหมอ่ะ
จำได้ทรงเดียวกันเลยหรือเปล่า หวานมาก หวานแบวมาก
เรื่องนี้รับบทเป็นตะวันตะวันเป็นยังไงฮะ
ตะวันค่ะตะวันก็เอ่อเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตค่ะ เรื่องราวในชีวิตนี่เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายเป็นยอแสง
อ่า
ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องใส่วิกนี่เก็บผม แล้วก็เล่น part แม่ด้วยเป็นดวงพรเป็นแม่ของตัวเอง
ฮะ
ใช่ค่ะ เล่นเยอะ
ค่าตัวเพิ่มไหม
<laughs> นั่นน่ะสิคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อผู้จัดเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ แค่มีงานทำตันก็รักรักในงานของตัวเอง
โอ๊ยตอบดี ยากไหมเล่นแบบพลิกนู่นนี่มากมาย
อ๋อ ยากมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นละครที่ยากที่สุดตั้งแต่รับมาเลย
อ่ะเมารุ่นน้องๆบ้างออกัสเราเป็นเพื่อนสนิทเขา
ออกัสเหรอคะมึนมากค่ะอยู่ใกล้ๆติดโรคมึนออกัสมา
<laughs> มึนยังไงมึนยังไงเล่าให้ฟัง
เขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยแบบว่ามากับรุ่นพี่เท่าไหร่ แล้วกองนี้จะมีหลายเจน แต่ว่าเขาก็จะแบบว่าอยู่นิ่งๆของเขา
เจนเขาเป็นเจนแบบว่ารุ่นเด็ก
รุ่นเด็ก รุ่นเด็กก็จะแบบว่า
ไม่สุงสิงเรา
ไม่สูงสิงเรา
และเจนเขาก็ไม่มีใครอีกแล้ว
ไม่มีใครแล้วมีแค่เขาคนเดียว
เออนิ่งๆดีกว่า
นิ่งๆดีกว่า
งั้นเดี๋ยวนุ้ยจะต้องไปละลายพฤติกรรมนะ
ต้องไปละลายพฤติกรรมนิดนึงค่ะ
เออ
ต้องเอ่อช่วยช่วยปรับเปลี่ยนน้องนิดนึงช่วยน้องเข้าถึงผู้หหญิงหลายๆคนด้วย
นะ
พ่อมาแล้วสวัสดีพ่อสวัสดีสวัสดีพ่อพี่ยังพี่พาพ่อมากองถ่ายด้วย
ฮะพี่ อะไรอ่ะยังไงอ่ะ
มาแล้วคุยถึงนู้นสวัสดีไปไปสวัสดีพ่อพี่นะ
ไหน ทำไมพี่ต้องหลบ
เขาบอกเฮ้ย ป๋อเฮ้ยอย่างนี้ย้อนแสงนี้ย้อนแสง
โอ้โห ปื้มปื้มปื้มกับที่หาแจกให้รายการน้องด้วย ทำไมต้องหลบลุงคนนั้นน่ะ ไปแล้วไปแล้วพี่ป๋อไปแล้ว
เขาบอก ป๋อ ผัวอีเอ๋เหรอ นี่เรียกผัวอีเอ๋เลย
พี่ไม่ได้เรื่องธรรมดาแล้ว
นี่ บอกขอบคุณมากลุงแค้นอยากพูดอย่างนี้มานานแล้ว
เห็นโทรศัพท์ตลอดเลยต้องแจ้งพี่เอ๋ตลอดเลยฮะ
ไม่ใช่ครับตอนนี้มันเป็นช่วงผมย้ายเข้าย้ายออกบ้านครับภรรยาผม ดูแต่ลูกอย่างเดียวเลยครับบ้านบ้านช่องรกไปหมดเลยครับผม
ฮะ จะลาออกจากการเป็นสามี
ผมขอลาออกจากการเป็นสามีคุณเอ๋นะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเล็งมานานแล้ว ผมอยากมานานแล้วผมตัดผมแบบนี้ผมชอบ
ไม่ได้ฮะนุ้ยต้องเก็บพรหมจรรย์เอาไว้ฮะ
โอเคครับแล้วแต่แล้วแต่
เล่าถึงเรื่องนี้พี่ป๋อเล่นเป็นใครอะไรยังไงฮะ
ก็อ่ารับบทเป็น เอ้ยเป็นอะไรวะคุณเล็กคุณเล็กครับผมรับบทคุณเล็ก
ถ้าพี่คือถ้าพี่ไม่รู้อ่ะน้องก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
รู้รู้ รู้รู้รู้รับบทรับบทเป็นศักดิ์ระพีครับผมศักดิ์ระพีก็ชื่อชื่ออีกชื่อนึงก็ชื่ออาเล็กครับ
ฮะ อเล็กเขาบอกเป็นดราม่าเข้มข้นมากดูแล้วจะต้องร้องห่มร้องไห้ น้ำหูน้ำตาไหล
น้ำ น้ำตาเนี่ยตาบวมมากองถ่ายทุกวันครับผม
จริงเหรอฮะเพราะว่าซ้อมบทให้กับละครเรื่องนี้
อืม เปล่าไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้ไม่ใช่ไม่โอ้ย
ในฐานะที่พี่เห็นน้องมาตั้งแต่เด็กแต่เล็ก
ครับผม ครับผม คุณต้องบอกเลยว่าคุณสวยขึ้นแล้วก็ มันมีออร่าบางอย่างต้องบอกเลย
พูดไปเลยฮะพี่ป๋อพูดไปเลยฮะ
ดูดูมีออร่าแล้วก็ดูแบบ
อดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหว
ฟินฟินฟินโอ้อดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหว
อะไรยังไงล่ะคะพี่ป๋อขาเอ๊หรือว่าพี่เขาจะติดใจความแปลกเอ้ยความสวยของนุ้ยเข้าแล้วจริงๆล่ะคะเนี่ย
หวัดดีหวัดดีฮะหวัดดีฮะ
ยืนดีกว่า
เออยังไงคุณ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นใครเล่นเป็นใครอะไรยังไงฮะ
เรื่องนี้เป็นใจบุญค่ะ เป็นสาวน้อยเรียบร้อยอยู่ในกรอบ
อุ้ยตายแล้วเข้าวัดเข้าวาใช่ไหม
ใช่
ทำบุญทำสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาหรือเปล่า
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยใจบุญตามชื่อใช่ค่ะ
ใจบุญ character เหมือนชื่อไหม
เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็
อ๋อ
จะมีกรอบของตัวเองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่กล้าคิดอะไรตามใจตัวเองเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
จริงๆบทนี้ถ้าผู้จัดได้ยินอยู่เป็นหนุ่ยเล่นก็ได้ฮะ พี่ดูหันมามองหรอหรออย่างเงี้ย เพราะว่าดู character ดูเหมาะกับนุ้ยมากเลยเหมือนกัน
วันนี้ชุดสวยมากเลย
การใจบุญได้ไหมชุดได้ไหม
ได้ได้ค่ะวันนี้แบบว่าเหมือนกันเลย
เล่นคู่กับออกัส
ออกัสใช่เล่นคู่กับออกัสค่ะเรื่องนี้
เมาหน่อยเมาหน่อยนะเป็นยังไง
ออกัสเหรอนางนางก็น่ารักเบอร์เบอร์ของนางไป
เบอร์เบอร์ยังไง
<laughs> นางทีนางจะงงเพราะว่านางงานเยอะไง
ไหนมีมีมีเบอร์ใส่เรายังไงบ้าง
บอกไม่ถูกกับพี่นุ้ยต้องไปถามนางดีกว่าใช่ไปดูนางกัน
หรอ หรอ เดี๋ยวเราไปคุยกับนางนะ
ใช่
นี่คนนี้ สาวๆเขาเมาไว้เยอะมากเลยฮะว่าแบบว่าเออค่อนข้างที่จะ โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว เอาออกัส สวัสดีฮะสวัสดี
ครับ
เดินสะดุดขาตัวเองไงเออ
ครับผม
หรือสะดุดความหล่อหรือยังไง
ไม่เป็นไรครับ
นี่เรื่องนี้รับบทเป็นใครอะไรยังไงฮะ
รับบทเป็นเอี้ยงครับผมหรือนพดล
เออเอี้ยงเป็นยังไง
ใช่เอี้ยงก็เป็นลูกชาวเรือ
นี่ทุกคนให้กำลังใจเราอะดูสิ
อยู่ในวัดนะ
แล้วเอี้ยงเอี้ยงต้องเป็นเป็นยังไงอะไรยังไง
เป็นก็เป็นลูกชาวเรือที่แกร่งๆหน่อยก็จะคอยดูแลพี่ตลอดก็จะอยู่กับพี่แล้วก็กินนอนกับพี่เลยครับ
เออในเรื่องเอี้ยงต้องสนิทกับตะวันใช่ไหม
ครับผม ใช่เหมือนพี่น้องแท้กันเลย
เป็นพี่น้องกันเอ่ออะไรแบบนี้
ครับ ใช่
เป็นไงบ้างน้ำตาลเป็นไงบ้างฮะ
เชื่อมตาลในเรื่องใช่ไหม
ใช่ตัวจริงตัวจริงด้วย
ก็ ตัวจริง <laughs> ตัวจริงตลกครับแต่ในเรื่องคือแบบต้องต้องแบบเศร้าต้องดราม่าแบบค่อนข้าง
เรื่องนี้ดราม่าไง
ใช่ค่อนข้างเยอะมากเราก็
เออ
ศึกษาจากพี่เนี่ยแหละครับ
เออนี่พอพี่ฟังทุกคนพูดว่าเรื่องนี้ดราม่านี่น้ำตาพี่จะไหลแล้วนะ พี่ขอ เอาเสื้อ
ครับผม
ซับน้ำตาพี่นิดนึง น้ำตาลบอกว่า กองนี้มีเจนออกัสน้อย
จริงออกครับ
มีเหลือเจนเดียวเนี่ยคนเดียว
รุ่นใช่ไหมอายุ
เออรุ่นเดียวเออรุ่นอายุคนเดียวก็เลย
<laughs> ก็มีพายใช่
นั่งไม่รู้จะนั่งคุยกับใครเอางี้ถ้าสมมติมาแล้วไม่รู้จะคุยกับใครโทรตามพี่
นิดนึงครับ เบอร์อะไร แล้วเราเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้ชายจะเอาเบอร์ผู้ชายจะเอาเบอร์แล้วเราเจอรุ่นใหญ่เป็นไงบ้างพี่ป๋ออะไรเงี้ย
ก็ดีครับพี่เขาก็พยายามชวนคุยแต่เราส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยกล้าคุยกับพี่ๆเขามากกว่าเราเกรงใจครับผม
เออ เอางี้ถ้าอย่างนั้นน่ะถ้ารู้สึกว่าเกรงอะไรก็แล้วแต่บอกพี่พี่จะ ผ่อนคลายให้ออกัส พายพายพายอะไรนะคะพายอะไรนะคะ ถ้าหนูเกรงหนูนั่งนั่งนั่งหรือนอนไปค่ะพายเออหนูนั่งหรือนอนไปใช่ทำตัวให้สบายนะ เออให้พี่ให้พี่ได้คุยกับผู้ชายก่อนได้ไหมหรือยังไง
แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเลือกปฏิบัติใช่ไหมล่ะคะนุ้ยเอาเลยค่ะช่วงนี้ปล่อยให้นุ้ยได้แอลผู้ชายของนางไปก่อนนะคะแล้วกลับมาสนุกกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ซุปตามาแล้ว
ช่วงกรี๊ดหนักมาก
อุ๊ยตายแล้วผู้จัดฮะผู้จัดยืนอยู่ตรงนี้ ท่านผู้จัดฮะ
ไปทำอะไรใกล้ถังขยะทำไม
เห็นผู้จัดไม่ได้อยากของาน
อ๋อยินดีค่ะ
พี่นกยืนยืนยืนดีกว่า
นี่นั่งหน้าไหมคะนั่งหน้า
สวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับสวัสดีฮะนี่ผู้จัดละครเรื่องนี้ฮะพี่นกฮะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เป็นละครพีเรียดค่ะมันจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบว่า เอ่อ ละครน้ำเน่านิดนึงนะคะมันจะเป็นแบบนวนิยายเก่าที่เขาก็รีเมคกันกันหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันมีเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามดีก็เลยอยากลองทำดู
ฮะ ฮะ พี่นกยังขาดนักแสดงหรือเปล่าฮะนุ้ยว่าชุดนุ้ยพอได้ไหมฮะ
เออจริงๆแล้วตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะมีบางฉากแบบฉากตกน้ำฉากตลาดฉากอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะนะคะ สนใจไหมคะ
อ๋อ คือถ้าเล่น
ค่ะ
ต้องตกน้ำ
ต้องตกน้ำค่ะ
อ๋ออยากแห้งๆดีกว่า
ถือดอกไม้ทำไมเนี่ย
ไม่น้องเอง
อ๋อ
เอามาให้ต่อคอนเซ็ปต์ละครพี่ฮะ
อ๋อโอเค
ตะวัน
อ๋อ
ยอแสง
อ๋อ
ตะวัน
คิด
ยอแสง
คิดมากอะ <laughs> คิดมากค่ะ
เห็นบอกไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่เหมามาเลย
เหมาของเล่นมาเลยค่ะ
เหมาของเล่นมาเลยสองวันสองคืน
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะฮะพี่
มันไม่ธรรมดามากค่ะเสียวไส้มาก
กองนี้ งบมหาศาลใช่ไหมฮะ
นี่แหมมันไม่ได้เยอะอะไรค่ะมันก็เป็นงานวัด
คือ คือถ้ามีเงินเหลือคือไม่ใช่อะไรน้องจะขอกู้นิดนึงได้ไหมฮะ
อ๋อเหรอคะ น้องมาเล่นให้พี่ดีกว่าไหมคะ <laughs> ขึ้นชิงช้าหรือว่าเป็นสาวน้อยตกน้ำไหมเออ
ยังได้รับบท
อยากตกน้ำไหม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเสี่ยงภัยอยู่เหรอฮะพี่ยังได้รับบทนั้นอยู่
<laughs> ยังได้รับบทนั้นอยู่
พี่นกมาคุมตลอดเลยไหมฮะ
ก็จะมาทุกครั้งค่ะมาทุกครั้งค่ะ
ฮะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่ละเมียดละไมหรือว่าผ่านไปได้ง่ายๆเพราะโอ้โหระดับนี้มาดูกันถึงที่ขนาดนี้
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ ก็ฝากด้วยนะคะ
อุ้ยตายแล้วชุดเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่ถ้ารู้ว่าที่นี่มีชุดเยอะขนาดนี้จะได้ไม่ต้องเปลืองงบของกองเรา
เอ้ยนี่ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะทำอะไรคะ
อ๋อมาเดินดูชุดเฉยๆแต่อันนี้ชุดน้องเองชุดน้องเอง
นี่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 เป็นใครคะ
นี่น้องเหมือนตะวันหรือใจบุญไหมฮะ
หนูเป็นใครคะลูก
พี่พี่ว่าน้องเป็นใครตะวันหรือใจบุญ
พี่ว่าน่าจะเป็นคนนี้มากกว่า ใจบาปเลยค่ะน้อง
เหรอฮะ
ใจบาปอะค่ะ
อ๋อคุณพี่วันหลังน้องไม่ต้องเตรียมชุดมา
ค่ะ ไม่ต้องเตรียมมาค่ะที่เรามีพร้อมค่ะ
มาเอาที่นี่ เออ
อืม อันนี้น่าจะเหมาะนะคะ แบวๆแต่น่าจะใส่ไม่ได้เก็บดีกว่า
อ๋อได้ฮะได้ฮะ มาฮะบุกกันมาถึงใน โอ บี เลยนะฮะไม่ได้ธรรมดานะรายการเราเนี่ย ไว้แต่ละพี่
ไม่แล้ว
มาบุกฮะบุกบุกสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะโอ้โห กองนี้ไม่ธรรมดาจริงๆพี่นกด้วยกันเลยก็ได้ครับพี่พี่นกฮะ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นั่งได้ค่ะนั่งได้เชิญค่ะ
คุมเองคุมเองถึงตรงนี้เลยฮะพี่อยู่ใน โอ บี เลย
นั่งนั่ง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน โอ บี เพราะว่า โอบี
ฮะ
มันจะเห็น
เย็น
อ๋อ
มันเห็นครบ มันเห็นครบฮะ เห็นครบสามกล้อง
เห็นครบเห็นครบทุกอย่างเลยดูแลคุมเองทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากคุมเองแล้วเล่น
เห็นครบสามกล้อง
เล่นด้วยอ่ะเรื่องนี้เล่นด้วยอ่าแค่
ด้วย
หกตอน
สามตอน
ฮะ
อ๋อเหรอ บวกบวก
หกตอนแล้วกัน
แต่ได้ค่าตัวใช่ไหมครับพี่
อันนี้ได้ค่ะ
รับค่าตัวหกตอนแล้วกัน
รับค่าตัวด้วย
ค่ะตอนเวลาตอนเขาเป็นผู้จัดนกเล่นนกก็ได้ค่าตัวค่ะ
อ๋อโอเคครับพี่
เราต้องแยกกันนะคะนักแสดงก็นักแสดงผู้จัดก็ผู้จัด
ฮะ แต่ก็ไม่รั่วไหลไปไหนแน่นอนฮะ รับบทเป็นยังไงบ้างครับพี่นก
เป็นขั้นต้นฮะ เป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมาฮะ
ฮะฮะ
มีการสลับลูกสลับ
เต้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นน้ำตาลบอกว่าน้ำตาลต้องเล่นเป็น รุ่นแม่ด้วย
ค่ะเล่นเป็นแม่ด้วยเพราะแม่ลูกแบบเหมือนกันเลย
ซึ่งเล่นคู่กับพี่นกด้วยไหมฮะ อ๋อใช่ไหมฮะเล่นคู่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็เข้าฉากให้อึดอัดนิดนึง
กัน ฮะ
เพราะวัยมันห่างกันเยอะมาก
ฮะ
คือคือจริงๆแล้วคือ ท่านต้นก็ต้องย้อนวัยกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะฮะเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้กับแม่ของน้ำตาล
ฮะฮะ
ซึ่งซึ่งก็แสดงโดยน้ำตาลนั่นแหละ
ใช่
แต่ว่าเพลินวัยอะย้อนได้แต่หน้ามันย้อนไม่ได้
ว้าย
ใช้ความรู้สึกค่ะเราเอา acting เข้าช่วยค่ะ
จริงๆแล้วยังได้อยู่นะฮะก็ยังได้อยู่โอ้โหกองนี้ไม่ธรรมดาจริงๆฮะควบคุมกันโดยพี่นกทั้งสองนกเลยนะฮะแล้วก็แบบว่าดูแลเข้มข้นมากตรงนี้ให้พี่นกฝากละครนิดนึงดีกว่าฮะ
ก็ฝากด้วยแล้วกันครับตะวันยอแสงเป็นละครแนวเมโลดราม่านะครับซึ่งก็น่าจะถูกใจแฟนๆหลายๆคนครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว้ายงูงู ฉากนี้นะฮะกรี๊ดหนักมากอุ้ยวิ่งไล่ตามกันพระเอกนางเอกขนลุกไปหมดแล้ว จับ
ก็ฉันกลัวว่าฉันจะพูดไม่ถูก เธอก็จะหนีไปอีก
ไม่นะอเล็กอย่าทำกับจันทราแบบนี้อเล็กเมื่อวานอเล็กบอกว่าไม่รักจันทราแล้วจันทราจะทำยังไงเดี๋ยวพี่ป๋อต้องกอดต้องกอดเหมือนยอแสง <laughs> ไม่นะอเล็กไม่ ใช่แล้ว
นี่มันเงินของอาเนี่ย แล้วนี่อะไร
อะไรอันอันอันนี้ตะวันยอแสง
อ๋อตะวันยอแสงถือไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ฮะ
เงิน ขโมย ขโมยเหรอขโมยเหรอ
ขโมยเอา
ขโมยเหรอขโมยเหรอ
ไม่ตบ
ขโมยเหรอ
ใจเย็นค่ะพี่
ฮะ
กอด
ใจเย็นค่ะพี่
ในกอด
ทำไม ใจ
กอดมันยอแสง
โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้โห
ทำไมไม่กอดมันยอแสง
โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะลากยาวๆไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม้เมยพัง
พี่
ไม้ ตีหน่อยไหมฮะ
พี่ น้องไหว้แล้วนะฮะ
อะไรครับผม อ้าวนี่ไม่ใช่ละครบู๊เหรอครับผม
น้องไหว้ แค่พี่เล่นให้น้องก็ดีใจแล้วแต่พี่อย่าทำร้ายน้องขนาดนี้
ไปกินข้าวไป
โถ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 โดนไปสักขนาดนี้เนี่ย เห็นทีจะต้องให้นุ้ยพักดื่มน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในกันก่อนแล้วล่ะค่ะ ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อนะคะ
ซุปตาร์มาแล้ว
ช่วงดีงามพระรามสี่ มาถึงช่วงเกมสนุกสนุกกันอีกแล้วค่ะ แล้วสำหรับวันนี้เกมของเราก็คือ โยนห่วงให้ลงขวด กติกาก็คือ จะมีห่วงให้ดาราคนละห้าห่วง ให้ดาราแข่งกันโยนห่วงลงขวด ใครโยนลงห่วงได้มากที่สุดก็เป็นผู้ที่ชนะไปเลย ส่วนใครที่โยนห่วงลงขวดได้น้อยที่สุดก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไป และจะต้องถูกทำโทษ โดยการปั่นจิ้งหรีดจนกว่าทุกคนจะฝากผลงานจบนั่นเอง
โอเคฮะเกมนี้มีคนละห้าห่วงฮะพี่มีคนละห้าห่วงนะฮะแล้วก็ต้องโยนเก็บคะแนนเก็บคะแนนกันใครได้มากที่สุด จะเป็นผู้ชนะได้ฝากละคร พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปไหนล่ะพี่จะไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีรางวัลให้จากรายการมงกุฎเรามีมงกุฎให้อ๋อเดี๋ยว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 
เที่ยวยุโรปฟรี นี่เขากำลังสร้างบ้านเขาต้องการ
พี่ความท้าทายไม่ได้อยู่ที่ความชนะฮะความท้าทายอยู่ที่ถ้าแพ้ ต้องปั่นจิ้งหรีดนะพี่ประเด็นคือประเด็นคือ
รู้สึกมีแต่เสียกับเสีย
ประเด็นคือ
มันสะใจ
เอารุ่นใหญ่มาขนาดนี้ จะปั่นกันยังไงฮะเนี่ย
ลองดูดีกว่า
อ่ะลองดูฮะพี่ป๋อห้าอันฮะ
พี่ปั่นนะไม่เท่าไหร่เจ้านี่ปั่น
เอาเลยนะฮะ
ขอลองอันนึงก่อนได้ไหม
ได้พี่ มีโอกาสมีโอกาสอ่ะเริ่มฮะเริ่ม สองสามพี่ไม่กะไม่เล็งอะไรหน่อยเหรอฮะสี่ ครบนะครบห้าอันพี่ป๋อไม่ลงเลยฮะขอบคุณมาก พี่นกฮะ พี่ป๋อไม่ได้เล็งเลยอ่ะแล้วไม่ลงเลย
พี่ป๋อยังทำได้ขนาดนี้ พี่นกจะไปเหลืออะไรพี่นกจะไปเหลืออะไร
มีโอกาสนะพี่มีโอกาส เฉียดมาก เกินไปนิดนึงฮะ
พี่ป๋อไปไหน
พี่อันสุดท้ายฮะ อ่ะคนต่อไป น้ำตาล
สามถือว่าผ่านนะ
เฮ้ย มีโอก รอดแล้ว น้ำตาลได้สองคะแนนฮะมาฮะ
นี่ลุกดูดีมากถ้าปั่นจิ้งหรีด
โอ้ยใช่
นี่ข้าว
กลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ทุกคนเงียบมากเลย
อันสุดท้าย โอ้ย มาอ่ะห้าอันห้าอัน
ตามยังไม่จบนะ
มาออกัส
เอาเลย
ไกลไปไกลไปนิดนึงช่วงยาวฮะช่วงยาว
เน็ตหนักไปหน่อย
เฮ้ย สรุปมีผู้ชนะ แล้วก็
ผู้ชนะคือน้ำตาลพิจักนา
น้ำตาลเก่งสุดเลยอ่ะ
ฮะ มอบมงกุฎเลยฮะมอบมงกุฎเลยฮะ นี่ฮะ ผู้ชนะของเราเย้ อ้าวเอาตายละ
มันยังไม่มีใครปั่นจิ้งหรีดไงมันต้องหาคนปั่นเปล่าครับผม
นี่
เฮ้ยพี่เสียสละ
คนละ ชิงดำไปเลยเปล่าคนละอัน
อันนี้กติกาไม่ได้ไม่ได้จากนุ้ยแล้วนะฮะ
กัน ครับผม จัดก่อนเลยครับ ผมให้เริ่มตรงนี้เลยครับผมเฮ้ยพี่นกชัวร์ป่ะครับผม
เดี๋ยว อ่ะพี่ปอ
มาแล้วดู
ใกล้เกินใกล้เกิน พี่ เดินเอาไปหย่อนเลยก็ได้ฮะอย่างเงี้ย
หนุยจะจะเล่นไหมเนี่ยจะเล่นไหม
อ๋ออ๋อเล่นเล่นฮะเล่นฮะ เหลืออะไรกัน โอ้ย
ถ้าหนูทำไม่ได้อะมันจะเป็นกติกามันจะเปลี่ยนไปยังไงคะ
ต้องได้พายแล้ว พายเบาๆเบาๆ
โอ้ย ผู้ชนะเลือกผู้แพ้มาฮะ
ออกัสค่ะ
ออกัสต้องปั่นจิ้งหรีดจนกว่าทั้งสี่คนจะฝากละครเรื่องนี้จบ
ไป
กินข้าวมาด้วย
เอากันพร้อม ฝากไป
ฝากละครตะวันยอแสงด้วยนะคะเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆเลยค่ะ
สุดยอดครับละครเนี่ยมันแบบดราม่ามาก
ค่ะก็ขอฝากนักแสดงทุกคนด้วยนะคะพวกเราตั้งใจมากๆเลยค่ะให้ละครเรื่องนี้ออกมาดีนะคะขอบคุณค่ะเชิญพี่นกค่ะ
ตอนนี้เราก็ถ่ายทำไปได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เหลืออีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเราจะตัดต่อนะคะกว่าเราจะวาง
มันมีคิวคิวมีปัญหาไหมคิวนี้
ก็ไม่มีนะคะ
ไม่มี
แต่ว่าเราก็ต้องแบบฉากมันยาว
เอ๊ะเพลงเป็นยังไงบ้างคะพี่นกตอนนี้
เพลงตอนนี้ก็เพลงนำไปได้แล้วนะคะเหลือเพลง Entitled ยังไม่ได้ทำ
เขาห้ามหยุดด้วยป่ะฮะห้ามหยุด
ห้ามหยุด
ห้ามหยุด
พี่พูดไม่จบนะคะ
ผู้จัดยังพูดอยู่เลยอ่ะ
เกลียดผู้จัดเลยค่ะกาค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอตัดต่ออีกกว่าจะตัดต่อแล้วก็ต้องรอ
วันนี้มีข้าวอะไรข้าวอะไร
วันนี้รู้สึกจะมีไข่พะโล้
ไข่พะโล้ค่ะ
ห้องนี้ดีมากเลยค่ะพี่นกพี่นกแบบว่าดูแลดีมาก
ใช่ไหมฮะอาหารการกินอร่อยอร่อย
ตอนบ่ายมีผลไม้ด้วยค่ะ
นี่เราจะยืนกลางแดดกันอีกนานไหม
เดี๋ยวเรารอออกัสโอเคยังคะออกัสจะอ้วกยัง
สุดท้าย
ครับผมครับก็ฝากตะวันยอแสงด้วยนะครับ ครับผมรับรับบทเป็นเอียง
เขาไม่ได้ถามว่ารับบทอะไร เขาถามเขาให้ฝากละคร
ครับฝากด้วยนะครับพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากแล้วก็ ก็ฝากออกัสด้วยนะครับออกัสฝากเนื้อฝากตัว
โอเคขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณทุกคนครับ
ดูรายการซุปตามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ
ซุปตามาแล้ว